สวัสดีครับมาพบกับผมนายเจนซ็อกเกอร์คนเดิมนะแปล COMMENT แฟนบอลญี่ปุ่นแปลเองแปลจริงไม่มีสลิงไม่มีสก๊อปนะ COMMENT ทั้งหมดเป็นการแปลของผมคนเดียวนะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นู้นด้วยนะครับ หลังจากที่เกมเมจิยัตสุดะเจลีกนัดที่11ได้จบลงไปนะฮะนักเตะไทยก็ทำผลงานได้อย่างเรียกได้ว่าสะเทือนสถานเจลีกเลยนะผมคงไม่ต่อความยืดสาวความยาวอีกทุกคนคงจะรับทราบกันดีอยู่แล้วนะ เรียกได้ว่าทั้งยิงทั้งโยนกันเลยทีเดียวไปดู COMMENT กันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพราะคลิปนี้ยังอีกยาวไกลนะครับผมขออนุญาตเริ่มของทางฝั่งเจ chanathip กันก่อนเลยนะครับ ไปที่ COMMENT หมายเลข32แฟนบอลซัปโปโรนะครับเขาบอกว่า รายชื่อบุคคลสำคัญที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ย มินแต ถ้าเขาไม่ยุ่งเกี่ยวผู้ตัดสินแล้วก็ ชนาธิป ถ้าคุณซัดมันเลยตรงนั้น ฟุกุโมริ ถ้าคุณได้เติมเกมมากขึ้น มิโยชิถ้าเขาสามารถเอาชนะอิตาคุระได้แล้วก็ เฮียวโดะถ้าเขาไม่ทำเสียฟรีคิกในตอนท้ายนะครับนี่คงจะบ่นถึงจังหวะต่างๆนะที่อาจจะทำให้ได้รับชัยชนะก็ว่าได้นะครับมาถึง COMMENT ที่51ของแฟนบอลซัปโปโรอีกแล้วนะครับเขาบอกว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้มินแตเดือดจัดนะ เมื่อต้องไปเยือนเซนได ครับนี่ก็พูดถึงจังหวะที่คิมมินแตถูกใบแดงนะฮะแล้ว COMMENT ที่52ก็มาตามซ้ำนะเขาบอกว่า ชนะกับประตูสุดสวยผมว่าเขาต้องยิงได้อีกมากมายเลยละ ในกรณีของมินแตเนี่ย ต้องมองย้อนไปดูคุณเซนไดเขาด้วยนะว่าทำไมเขาถึงเดือด ครับ COMMENT ที่61แฟนบอลซัปโปโรนะเขาบอกว่า ฟุกุโมริ ยิงประตูแรกในฤดูกาลนี้ได้ก่อนมิโยชิคุงส่วนชนะเขาต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้หน่อยถึงจะดีมากๆเลย แล้วก็ COMMENT ที่62แฟนบอล Consadole นะเขาบอกว่า สุดยอดท็อปที่1เลยชนะเหมือนเมสซี่ชัดๆเลยวะเฮ้ย แล้ว COMMENT ที่63แฟนบอลซัปโปโรอีกแล้วนะเขาบอกว่า ฉันไม่คิดเลยว่าชนะจะไปยิงจากมุมนั้นนะ แต่สุดท้ายก็ยังดีที่เขายังยิงเข้าไปได้อะ71ฮะเป็นแฟนบอลซัปโปโรเขาบอกว่า กันตามแบบโทคุระแล้วก็ โทคุระเขาก็บอกว่ายิงได้สวยเลยกับชนะเนี่ย แต่ชนะก็พูดในเชิงว่าเขาเสียดายดูเหมือนว่าเขายังกังวลเกี่ยวกับจังหวะนั้นอยู่นะครับก็น่าจะหมายถึงจังหวะที่ชนาธิปนั้นพลาดการยิงประตูจ่อๆและโดยการจ่ายให้โทคุระแล้วโดนตัดบอลไปนะครับ แล้วมาถึง COMMENT ที่73แฟนบอลซัปโปโรเนี่ยเขาพูดถึงจังหวะนี้เขาบอกว่า เป็นเพราะชนะเขาเจ็บใจกับจังหวะนั้นนั่นแหละ เขาจึงคิดว่าคราวนี้แหละจะหวดให้เต็มข้อเลยแล้วมันก็เป็นประตูนะ ครับแล้วมาถึง COMMENT 75แฟนบอลซัปโปโรอีกแล้วนะครับเขาบอกว่า ทั้งชนาธิปและธีรศิลป์ ผมว่าทั้งคู่ต้องยิงต่อไปอย่างระเบิดระเบ้ออย่างแน่นอน แต่กับชนะ เขาจะคอยดูอยู่รอบๆตัวและบางครั้งเขาก็เลือกที่จะผ่านบอลไปผมคิดว่านะบางทีถ้าเขามีอีโก้บ้างอย่างมิโยชิแล้วก็มันจะดีมากเลยนะ ครับมาถึงคอมเมนต์ที่ 93 แฟนบอลซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาทีมของมุ้ยธีรศิลป์นะก็ได้เข้ามาแจมในกระทู้ของเซนไดและซัปโปโรนะครับเขาบอกว่า ทั้งชนาธิป และธีรศิลป์ทำประตูได้ทั้งคู่เลย นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแฟนบอลเจลีกในเมืองไทย ครับแล้วก็เป็นแฟนของเวลตะเซนไดทีมที่เพิ่งเจอกับซัปโปโรไปนั่นเองนะครับเขาบอกว่า แม้จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ดูชนาธิปก็ตามนะ แต่เขาเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีจริงๆเลยนะ ถ้านับจากคนไทยส่วนใหญ่ในตัวฉันแล้วก็ อันนี้ก็ไม่ทราบว่ายังไงนะซึ่งเขาน่าจะหมายถึงรอบๆตัวเขาหรือเปล่าแต่ภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนว่าจิบุงโนนากาเดะก็น่าจะหมายถึงในตัวตนของเขานะแล้วก็ ไม่ทันไรก็มีคนมาตอบนะคือคอมเมนต์ที่102เป็นของแฟน Sapporo นะเขาเข้ามาตอบคอมเมนต์96โดยการถามว่า แล้วคุณเป็นคนไทยเหรอนะครับก็งงกันไปนะฮะ คอมเมนต์ที่104แฟนบอล Sapporo นะเขาบอกว่า ฮะ ชนะเป็นหน้าเป้า ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ อยากเห็นเงาของโทคุระเจบนตัวของชนะหน้าเป้าบ้างจังเลย ครับ แล้วก็น่าจะหมายถึงที่ชนาธิปนั้นได้เล่นเป็นหน้าเป้าในช่วงที่โทคุระถูกเปลี่ยนออกนะฮะมาถึงคอมเมนต์ที่106 Sapporo นะครับเขาบอกว่า ผมโคตรรักมิโยชิกับชนาอย่างแทบจะเป็นบ้าไปเลยนะ แต่คาดว่าเกมหน้าอาจจะโดนประกบติดก็เป็นได้นะฮายาสกะลงก็คงไม่ใช่เรื่องยากที่จะรับมือกับซากังโทสุ ส่วนมิโยชิทำผลงานได้ดีและฮายาโดะก็ไม่ได้พลาดร้ายแรงในเกมนี้ผมอยากให้โอกาสพวกคุณอีก ครับแล้วมาถึงคอมเมนต์ที่107เป็นของแฟนบอลเจฟยูไนเต็ดจิบะนะฮะซึ่งเป็นรูปหมานะนี่คล้ายๆรูปเครื่องบินแต่จริงคือหมาจิบะนั่นเองนะฮะเขาบอกว่า มาโนมาโนอาโน เฮ้ย ยาสุตะเมื่อไหร่จะได้ ขึ้นไปบ้างนะหลังจากนี้ อันนี้เขาเป็นทีมจากเททูเขาคิดว่าเขาอยากจะขึ้นมาเล่นบ้าง ผมอยากจะกิน บัตเตอร์บาร์มแทบแย่เลยเพราะดูโฆษณาจากเขาชนาธิปนั่นแหละ
แม่ครับ Hokkaido จะพูดคำว่ามากว่านามาระครับ ผมจะส่งบัมคูเฮนที่อร่อยนามาระของ Hokkaido ให้นะครับ นามาระอุไม
ครับและนั่นก็เป็นสปอตโฆษณาขนมชนิดหนึ่งนะซึ่งชนาธิปเขาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาให้ตั้งแต่เมื่อฤดูกาลก่อนนะครับผมเองก็อยากทานเหมือนกันนะครับ111เป็นของแฟนบอล
なまらバターバーム石屋。
Sapporo นะ ชนาธิปเลือกจ่ายบอลโดยไม่ยิงที่หน้าประตู ถ้าเขาปลดปล่อยอีโก้แถวหน้าประตูได้บ้างแล้วก็ ผมว่าเขาจะต้องเป็นยอดนักเตะคนหนึ่งเลยล่ะ ครับก็หมายถึงชนาธิปที่ไม่ยอมยิงประตูลูกนั้นเองนะฮะมาถึงคอมเมนต์ที่113เป็นของแฟนบอล Sapporo นะ ทั้งชนาและธีรศิลป์เนี่ย ยิง3ลูกแล้วเหรอ ผมอยากให้ชนาธิปยิงได้มากกว่าธีรศิลป์จังเลยอะ แต่ต้องยอมรับเลยนะว่าแถวหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยธีรศิลป์เขานิ่งกว่าเยอะเลยเวลายิงครับมาถึง118เป็นของแฟนบอลทีมใหญ่อย่างคาวาซากิฟอนตาเร่นะเขาบอกว่า ผมว่านะ ถ้าเมื่อไรที่ชนาธิปเขาแสดงอีโก้ออกมาจริงๆแล้วก็ <laughs> คราวนี้แหละน่าดูละ125เป็นของแฟนบอลนิรนามนะเขาบอกว่า ชนานี่เขาน่าจะเป็นกำลังหลักได้ในระยะยาวเลยล่ะ ครับแล้วก็126เป็นของแฟนบอลซัปโปโรเขาบอกว่า ชนาหวด ตามที่ทุกคนคาดว่าครั้งแรกของโคมาอิที่จะได้ประตูจาก assist of โคมาอิเนี่ย เป็นการดีที่สุดถ้าเราจะสามารถเอาชนะได้เนี่ย แต่มันก็ไร้ประโยชน์นะเพราะว่าเราเหลือแค่10คนเองอะ ครับแล้วก็มีแฟนบอล FC โตเกียวที่127มาบอกถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะว่า มิตรภาพอันแน่นแฟ้นของโคมาอิเนี่ยฉากที่เขากระโดดกอดหลังอันแสนสุขจากด้านหลังประตูของชนานั้นน่ะ สงสัยจังเลยนะว่าตอนที่เขาอยู่อุราวะเนี่ยเขาเล่นดีแบบนี้หรือเปล่านะครับ โคมาอินั้นยืมตัวมาจากอุราวะเรดไดมอนด์นั่นเองนะเขาเลยสงสัยว่าเล่นดีหรือเปล่าทำไมถึงถูกยืมนะครับ ครับมาถึง2คอมเมนต์สุดท้ายนะซึ่งเป็น2คอมเมนต์ที่ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่แปลแล้วแต่ผมนั่งอ่านดูมันช่างลึกซึ้งกินใจและบ่งบอกโมเมนต์ในสนามซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ในฐานะของคนที่รับชมจากต่างแดนนะครับ ไปฟังกันเลยดีกว่านะ130เป็นแฟนบอลซัปโปโรนะเขาเข้ามาว่า ฉันคิดว่าโคมาอิ เมื่อวานเนี้ย เป็นตัวเขาที่เข้าทำได้อย่างเข้าขาจริงๆเลยกับชนาธิปเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามนะชนาธิปยังคงต้องทำประตูอีกมากมายในอนาคตเนี่ย แค่เพิ่มจำนวนการลองยิงเข้าไปอีก ฉันไม่ต้องการให้คุณหดหู่เกินไปอะนะ ครับมาถึงคอมเมนต์ที่133นะเป็นของแฟนบอลซัปโปโรนั่นเองนะเขาบอกว่า ผมได้เข้าไปเชียร์ที่สนามและมันก็สนุกมากเลยอะ แน่นอนว่า ผลการแข่งขันนั้นน่าผิดหวังอยู่นิดหน่อยนะ พวกเราปรบมือและอวยพรนักเตะหลังการแข่งขันจบลง ชนาธิปในตอนนั้นนะ ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความผิดหวังอย่างแท้จริงเลย ผมอยากจะบอกว่า ทั้งซัปโปโรและชนายังแข็งแกร่งอยู่นะอันนี้ก็ให้แง่คิดที่ว่าแฟนบอลญี่ปุ่นนั้นไม่ค่อยซ้ำเติมนักเตะนะฮะผมก็เลยอยากจะฝากถึงแฟนบอลไทยที่เราอยู่ห่างไกลนะนักเตะเราไปค้าแข้งนะครับเวลาที่เขาอาจจะทำได้ไม่ดั่งใจก็พยายามให้กำลังใจกันนะครับครับสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะองค์พระปฏิมายังราคินนะส่วนใครอยากจะด่าก็ให้มาด่าหรือตำหนินายเช่นซ็อกเกอร์ซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะซาดิสชอบโดนตำหนิชอบโดนด่านะครับ ครับมาถึงทางฝั่งของมุ้ยธีรศิลป์บ้างที่ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาบุกไปชนะวีวาเรนนางาซากินะครับ2-0เรามาฟังเลยนะฮะคอมเมนต์ที่7เป็นของแฟนบอลฮิโรชิมานะครับพูดถึง วันชนะ ผมกังวลเรื่องความล้าของผู้เล่นโดยเฉพาะพาโตะและอาโอะ นะแต่ผมเชื่อว่าชัยชนะจะขจัดมันออกไปจนสิ้นนะ ส่วนมุ้ยนั้นเขาเก่งและนิ่งจนน่าเหลือเชื่อ นอกจากนี้ ในหัวที่มีแต่เรื่องกู้ความอัปยศ ของซาซาโชนะ เขาก็แค่นึกว่าตั้งรับมันไม่พอจริงๆอ่ะเราต้องบุกด้วย ซาซาโชนี่ก็คือซาซากิโชกองหลังตัวเก่งของทีมนั่นเองนะส่วนพาโตะนี่ก็คือแพทริกนั่นเองครับคลิปก่อนผมก็ไม่ได้อธิบายแต่ก็มีเพื่อนๆคนหนึ่งนะช่วยมาชี้แจงให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราทราบครับซึ่งบางทีผมก็เข้าใจของผมอยู่คนเดียวนะไม่ได้อธิบายในส่วนเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับมาถึงคอมเมนต์ที่24แฟนบอลฮิโรชิมาเขาบอกว่า วันนี้ผู้เล่นชาวไทยฮอตทั้งคู่เลยทั้งธีรศิลป์และชนาธิป นะครับมาถึง43แฟนบอลฮิโรชิมาเขาพูดว่า มหาเทพธีรคามิ พะโตะ วันนี้ ดูเขายิงประตูฝืนๆไปหน่อยนะครับ ธีรคามิก็คือเทพธีรศิลป์นั่นเองนะฮะ ครับ มาถึงคอมเมนต์ที่50เป็นของแฟนบอลวิวาเรนนางาซากินะเขาพูดถึง เลคองวินที่มาก่อนชนาธิปใน J2 เนี่ย และคราวนี้ก็ธีรศิลป์ผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทำประตูได้เนี่ย ครับวิวาเรนนางาซากินั้นชนาธิปก็เคย ยิงมาแล้วโดยการพุ่งมงนะครับ ครับมาถึงคอมเมนต์ที่53แฟนบอลคาชิวะเรโซเขาบอกว่าธีรศิลป์นี่น่ากลัวแฮะ ครับมาถึงคอมเมนต์ที่88แฟนบอลของวีวาเรนนางาซากินะ ซึ่งอาจจะ ฟังเป็นเรื่องโจ๊กนะฮะแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเขาบอกว่า ถ้าโดนนักบอลไทยยิงอีกแล้วก็ อย่าแพ้อีกนะโว้ย เอาเฮ้ย ยังมีโกเบอีกทีมนึงเฮ้ย นะครับอันนี้ก็คือ ทีมวีวาเรนนางาซากินั้นโดนทั้งมุ้ยโดนทั้งเจเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่รู้จะซวยกับนักเตะไทยหรือเปล่านะฮะ ครับมาถึงคอมเมนต์ที่104เป็นของแฟนบอลซัปโปโรนั่นเองนะฮะซึ่งเข้ามาแจมกระทู้นี้เขาบอกว่า นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าสโมสรนั้นจะได้รับพลังโชคชะตามากขึ้นนะเมื่อเขามีผู้เล่นชาวไทยอยู่ในทีม ครับไม่ทราบว่าจะเป็นความเชื่อหรืออะไรก็ตามแต่นะแต่มันก็ได้เกิดขึ้นแล้วในเจลีกนะว่าทีมไหนที่มีนักเตะไทยอยู่ในทีมนั้นจะฟอร์มดีฟอร์มฮอตกันเลยทีเดียวนะไปต่อที่138แฟนบอลของทีมยามางูจิไม่ทราบว่าอยู่ J2 หรือ J3 นะเขาบอกว่า เป็นผู้เล่นหมายเลข33ไม่ใช่เหรอ เมื่อผมเห็นเขาผมจำมันได้ด้วย PSM เนี่ย และผมก็จำได้ว่าเขาเป็นตัวเก่งของชิโอยะ แม้จะเป็นความทรงจำอันเลือนลาง แต่ถ้าเป็นธีรศิลป์ได้ก็ดีนะครับและ139แฟนบอลนางาซากิก็เข้ามาตัดพ้ออีกตามเคยนะน่าเห็นใจกันนะเขาบอกว่า นี่คืออีกเกมหนึ่งที่เราแทบจะไม่ได้ง้างมือง้างเท้ามากที่สุดในปีนี้เลยนะ คราวก่อนก็โดนชนาธิปกับเกมซัปโปโรมาวันนี้ก็เจอกับธีรศิลป์อีก ผู้เล่นชาวไทยนั้นสามารถสร้างความแตกต่างในเกมได้จริงอ่ะ ฉันรู้สึกอ่อนแออย่างสิ้นเชิงเลยเมื่อต้องมาเจอพวกเขา ส่วนนากุระและก็เคลเบก ฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดีแต่เขาต้องการประสบการณ์มากขึ้นนะ ฉันหวังว่าเขาจะเติบโตและฉันสนับสนุนพวกเขาอยู่ ลองเปลี่ยนลงไปเลยครับก็น่าเห็นใจเลยทีเดียวนะแฟนบอลนางาซากิ ครับและ140เป็นของแฟนบอลนางาซากิเขาเข้ามาปิดท้ายได้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่า มาถึงตอนนี้ผู้เล่นจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาถือว่าเขาสอบผ่านหมดแล้วนะ ไม่ถือว่ามีใครล้มเหลวเล่นได้สบายทุกคนเลย ครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคอมเมนต์แฟนบอลเจลีกนะฮะผมเองแปลไปก็ฮาไปนะสำหรับแฟนบอลของนางาซากินะครับไม่รู้ว่าผีซ้ำด้ำพลอยโดนทั้งเจโดนทั้งมุ้ยนะครับและครับคลิปยังไม่จบนะฮะไปพบกับพี่มาศคนเดิมซึ่งจะมาเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะครับ อาโน พวกคุณคงไม่เชื่อใช่ไหมว่า สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะ การที่มีนักเตะไทยในเจลีกและทีมนั้น จะเล่นได้ดีโชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ย ใช่ หลายๆคนหัวเราะเยาะผมแต่ตอนนี้ มันกลายเป็นข่าวลือที่แพร่สะพัดไปเลยคุณก็ดูในตารางคะแนนเซ่ มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพวกเขาน่ะ แต่ถ้าเราปล่อยให้ข่าวลือนี่มันแพร่สะพัดไปอีกไหนต่อไหนแล้วก็ผมเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อสวัสดิภาพของไทยแลนด์ลีกกันนะซึ่งเป็นลีกที่กำลังพัฒนาลีกหนึ่งของเอเชียเลยล่ะใช่ อย่างที่พวกคุณคิดนั่นแหละ กลายเป็นว่า ทีมใน J League J1 J2 J3 เนี่ยจะไปกว้านซื้อนักเตะที่มีสัญชาติไทยขึ้นมาเพื่อให้ ทีมตัวเองนั้นมีโชคมากขึ้นนะ มันอาจฟังดูบ้าใช่ไหมล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยุคที่ เราเปิดโอเพ่นให้สัญชาตินักเตะเอเชียเฉียงใต้นั้นมีศักดินาเทียบเท่ากับนักเตะญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะไม่เหลือนักเตะญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะโดยมีแต่นักเตะไทยไทยคงไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นกันนะ แต่อย่าลืมสิว่าที่นี่เจแปนน่ะเป็นประเทศที่ เราทำอะไรบ้าๆที่โลกเขาไม่เข้าใจกันอยู่แล้วนะ แต่ก่อนที่จะทำอย่างนั้นกันจริงๆเนี่ย ผมขอชี้แจงแถลงไขให้ทุกคนไขข้อข้องใจกันไปเลยอ่ะ แต่ถ้ายังมีใครคิดถึงว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อหรือเรื่องบังเอิญอีกแล้วก็ ผมบอกได้เลยล่ะ ว่าเขาคนนั้น ไม่อาโฮก็บากะ ฮะคุณไม่เข้าใจใช่ไหม ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ บ้ากับโง่นั่นแหละ นี่พวกคุณลองดูนี่สิ นี่ก็ยิง นี่ก็ยิง นี่ก็จ่าย แต่ ทำไมธีราทรเขาไม่ได้เครดิตแอสซิสต์ล่ะ ไม่ว่าจะดูยังไงยังไง ผมก็มองว่า ธีราทรเขา เปิดบอลด้วยซ้ายเข้าหัวของกองหลังอย่างแม่นยำเลยแล้วก็โขกมาทำชิ่งกับเท้าของกองหน้าเพื่อนร่วมทีมเขานะยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลย ผมให้ประตูนี้เป็นโคตรประตูไดเรกแห่งปีไปเลยล่ะ สรุปได้ว่าพวกเขานั้นมีความสามารถที่จะสร้างความแตกต่างในเกมการแข่งขันได้อย่างแท้จริงนะแต่อย่างไรก็ตามนะ เราหนีความจริงที่ว่าถ้ามีนักเตะไทยอยู่ในทีมแล้วทีมคุณจะขึ้นไปอยู่เลขหลักเดียวและอยู่บนหัวตารางนั้น ก็ยังเป็นความจริงอยู่ และ ผมก็มีความเชื่ออย่างนั้นน่ะเนาะ